ท่านผู้ชมครับคลิปนี้ผมขอไลค์หน่อยเพราะว่าคือกูกลัวกันมาก มันน่ากลัวจริงทุกคนกดไลค์หน่อย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ
แนวนอนคลิปแนวนอนไอ้เหี้ยมึงเปิดแนวตั้งมันได้
เอาแน่นอนนะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนี่ครับ ตอนนี้ครับผมเราอยู่ในสถานที่ลึกลับพิเศษอีกอันนะครับเราจะมาล่าท้าผีครับเราต้องทำตามกฎตามนี้ครับ ไปพร้อม ดูตามผมมาดิ
มีคนส่องไฟให้เรา
ไอ้นี่ครับไอ้ปูนส่องไฟนะครับไหนเห็นตีนพอ
น้องรักคลิปนี้พวกกูลงทุนมากนะกูมากันเนี่ยไอ้
เกียร์กองเบอร์สัตว์ผีเข้าไม่ใช่
น้องๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ
ไอ้เหี้ยผมเห็นบ้านตรงนู้นอะแต่ทุกคนไม่เห็นครับ ทุกคนครับมุมมองนั้นทุกคนเห็นบ้านตรงนั้นไหมครับ
มัน
ทุกคนครับคนน่ากลัวเลยไอ้เหี้ย
น่ากลัวมากคนดู
ทุกคนครับผมจะไปสำรวจบ้านตรงนั้นครับภารกิจโอ้ย ภารกิจเรามีอะไรบ้างนะตอนแรก
ตอนแรกนะครับคนดูคลิปนี้เราจะถ่ายรูป3รูปแล้วก็หาของแปลกๆในนี้คนดูแต่เดี๋ยวคนดู เจอแล้วเอ้ยเงียบไป
เจอบ้านไอ้สัตว์ทอน
เจอบ้านคนดู เราคนเข้าไปดีไหมจังหวะนี้เราเจอบ้านแล้ว เนี่ยคนดู
ไอ้เหี้ย
เชี่ย
ไอ้เกอร์ไม่มีคนอยู่ก็
คนดูไอสัตว์ไอเชี่ยโอ้โห
เหี้ย
เชี่ยน่ากลัวมาก เฮ้ยคนดูคนไป เอ้ย คนดูผมว่าเราสามารถเข้าไปได้
อุ้ยเหี้ยตัวเหี้ยเลยวะ
ไป
ท่านผู้ชมครับอ่ะถ่ายรูปสามรูปก่อนถ่ายรูปมึงถ่ายรูปดิสามรูปถ่ายรูป
เดี๋ยวทำภารกิจกันนะคนดูเราต้องถ่ายรูป3รูปนะครับเพราะว่าอาจจะมีรูปถ่ายติดวิญญาณครับ
ตอนนี้เราถ่ายครบ3รูปนะครับผม ต่อไปครับ quest ต่อไปนะครับไอ้เหี้ยกล้องเบลอไปเหี้ยเลย เฮ้ยเหี้ยกล้องเบลอจริง
คนดู
โอเคมาแล้ว
ครับมา
ต่อไปคือการที่เราต้องไปสำรวจบ้านนะครับผมแต่ตอนนี้กูไม่กล้าครับกูกลัวแต่เราจะใจกล้านะครับฝืนไปนะครับ
ผมขอคลิปนี้คนดู10ไลค์เพราะว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่กูเชื่อเลยว่า เด็
โอ้ย
กบางคนมันไม่กล้าทำแบบนี้มันคงจะอัดคลิปแต่ในคอมนะคนดูแต่คลิปเนี้ยคือกูมาล่าท้าผีให้พวกมึงดูในชีวิตจริงเลยมึงกดไลค์ให้กูด้วยนะคนดูอันนี้จะเป็นบ้านที่แบบน่ากลัวมากมึงแผนบ้าน
จะลองไปดูป่ะเฮีย ก็เข้าไปวะ
โอ้เสียงเบิ้ลรถคนดู
เบิ้ลเฮียแม่งเสียงใครเบิ้ลรถทำเฮียนะ ขออนุญาตนะครับ
ไม่มีเจตนาจะลบหลู่อะไรนะครับผม
ผมไม่ได้มีเจตนารุณนะครับสาธุอุ้ยเฮีย
สาธุด้วยอ่ะคนดู
เฮียของแปลกของแปลก
quest เราเสร็จแล้วนะครับอ่ะไปไอ้สัส
ของแปลกครับไอ้เฮียผมไม่ได้เสียงกัน <laughs>
อันนี้เรา
เหมือนคนวิ่ง
อันนี้ไม่กลัว
อันนี้ครับเป็นบ้าน
เสียงโทรศัพท์กูจะ ไปต่อไปต่อไปต่อ
นี่ครับสองแปดครับอีกหนึ่ง เฮ้ยทุกคนไฟดับไอ้เหี้ยทุกคน
ไฟมืด
เฮ้ยมึงส่องไอ้สัตว์
ไฟมืดกันดู
เหี้ยตกใจหมด
คือผมมีไฟรถส่องให้ตลอดเวลานะดูคนดูไม่ต้องดราม่านะครับว่ามาดูกันสองคน อันนี้ผมมากับเพื่อนหลายคนมากคนดู แล้วก็มีไฟรถส่องตลอดนะครับ อันนี้นับเป็นศาลได้ไหมไม่ได้เนาะ
ไม่ได้เป็นบ้านไม่เราหาบ้านเราหาบ้าน
แต่ถือว่าเช็ค quest นะดูผมเช็ค quest นะ
อ๋อ
โอเค
ทุกคนครับ
แล้วก็นั่งนั่ง1 นาทีนะดูมันเป็น quest
นั่งนั่งนู่นนั่งนั่งนู่นเลยว่าของจริงอ่ะสัตว์ของจริงอ่ะไปดินั่งนู่นเลยเชี่ยปุนในสัตว์สอนก่อนอุ้ยทุกคนมีขวดมันมีขวดเหล้านี่ครับ
นั่งนะครับนั่งนั่งนะครับ1 นาทีนะครับตรงนี้
นะ นี่นะพลสองรอบ
นั่งนั่งนั่งนะครับ1 นาที
ๆในนี้ไม่รู้มีอะไรนะผมไม่รู้นะ
ทำแบบนะ
ขอคิดว่าไม่ได้สีเทียนเดี๋ยวไป
ทำแบบนะคุณดูถ่ายถ่ายเท้าถ่ายเท้าถ่ายเท้าดูว่าคนดูกูนั่งจริงนะดูกูพวกกูมากับ
นั่ง นั่งจริงนะทุกคน
กูมาของจริงนะดู
ดูดูมูลค่า
บรรยากาศน่ากลัว ตอนนี้ 20:20คนดูคือน่ากลัวมากนะครับ
ใครมีทุกคนครับหรือมีอีกทานทุกคนเห็นฝั่งตรงนู้นไหมนะมันทุกคนเดี๋ยวมันจะเป็นแบบพวกอะไรวะต้นไม้ป่าป่าด้วย
ใช่
ซึ่งมันสามารถไปได้อีกแต่ตรงนี้ก็หลอนมากนะทุกคน
ตรงนี้ไม่ได้จริงครับ
ตอนนี้
ครับครบ1 นาทีครับ
4 นาที
นะครับ แล้วก็ดูไหม
เดี๋ยวไม่ก็บีนะเดี๋ยว
แล้วก็ภารกิจสุดท้ายนะครับก็คือออกไปจากที่เดี๋ยว
ไอ้ทุกคนมีการทุกคนทุกคน
ไอ้เหี้ยกูไอ้เหี้ย